สวัสดีบรรยากาศยามเช้าครับเช้านี้ที่ตลาดเช้าอำเภอ เขมราฐครับบ้านหนองผืออำเภอเขมราฐอุบลราชธานี ทุกเช้าวันพุธนะครับบรรยากาศ เป็นสีเละๆจังหน่อยหนึ่ง <laughs> ถนนหนทางกำลังก่อสร้างกำลังเฮ็ดใหม่ หาเราเบิ่ง แนวกินแนวขายบ้านเฮาครับ ข้าวโพดเรา ข้าวโพดต้มข้าวโพดข้าวเหนียว โอ้มื้อนี้หนทาง คักขนาดเลย หนทางย่างไปนำแบบแกะเขือไปนำนะ หาเบิ่งแนวกินแนวขายทางบ้านเฮา
โอ้จะบูเนาะ
โอ้ผู้ใดได้ปลาคอเนาะนี่
เออจังเอาถนาสิย่างไปอยู่หรอก
แม่ใหญ่ได้หยังมาขายมื้อนี้
สวัสดีครับคุณนาย
ผักอีหยังก่อนนั่น
ก็มี
ผักอีหยังก่อนน่ะ
หวานบ้าน
ผักหยังเกาะ
หวานบ้าน
มะนาว
บ่นี่ผักอีหยังผมบ่เคยเห็น
หวานบ้าน
ผักหวานบ้าน
ลวกคือกันบ่
ลวกได้ออมใส่ไก่ใส่ปลาเรียบร้อยได้หมดอันนี้ผักเม็กบ้านเรา
จังสิมาเบิ่งนำเด้อออกมาเด้อ
อันนี้หน่อไม้สุกแล้วกินได้
ไก่บ้านใหม่ๆ ไก่บ้านเฮาแท้ๆ แม่เราขายแกนคูด
พูดกะมีหอมกะมีเด้อ
กว่าสิฟักแล้วเนาะแกนคูดเนาะ โอ้คักแน่ จนลอยเบิดแล้ว สีสันบรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าครับนี่แหละตลาดบ้านเฮาก็ได้ หาเราเบิ่งแนวกินแนวขายครับส่วนทางนี้ก็จะเป็นกับข้าวเป็นอาหารเป็นเนื้อเป็นปลา เป็นผัก
เพิ่นว่ามัน
28ค่ะแม่
หมากงูเงี้ยว งูเงี้ยวเงี้ยวงู
บ่แล้วคนละคน
เพิ่นขายผัก
ตอนนี้แม่เท้ามืออื่นให้เราซะก่อน มืออื่นจังเอาลูกไปมาอยู่
ไม่สวยแต่รับประกันความกรอบหวานค่ะ ลื้อข้างค่ะมื้อนี้ลื้อข้างจ้า
สุดแล้วมันบ่นี่
จ้าสุดละจ้า
สุดแล้วกระสอบละ20
10 บาทค่ะ
หิวละ 20แล้วพุ่นนะเบิดติโท หิวเป็นหิว มาย่วงไข่ปลาแล้วไหม แม่แดดเดียวบ่แม่นี่ แดดเดียวกำลังพึ่ง
มันบ่มีแดดเมื่อวานมันกลายเป็นเครื่อง
<laughs> เออมันสิเป็นเครื่องแดดเห็นพอแดดติ
เดี๋ยวอัน
ไปเบิ่ง
ปลาอีหยังปลาลาบปลาตองบ่นี่
ครับปลาตองกายครับผม
ปลาตองกาย ขูดลาบตัวน้อยๆ ท่านี้คั่วเรียบร้อยแล้ว โอ้มื้อนี้คือมาเป็นขาเลยพุ่นนะ ปลาติโท เนื้อลาบเนื้อต้มเนื้อก้อย ลาบก้อยซอยแซ่ครับ มื้อนี้โลเท่าใด
250ครับผม
250เนาะปาติโทมื้อนี้อีแม่ข่อยใส่เกือบบูดมา
แม่นจ้า
น้ำท่วมแล้ว
ไอ้อันตลาดน้ำนั่นนี่มี
ตลาดน้ำ ตลาดน้ำหนองผือ
ตลาดน้ำจ้า
ตลาดน้ำหนองผือ หมากแดงช่วงนี้หมากถือหน่วยละจักบาทนี่แม่
หน่วยละ2 บาท
หน่วยละ2 บาทเท่านั้น
เออ
บางหนึงอ่ะหน่วยละ10
หมากธรรมดาก็หลายบาท
มันเถือกแล้วมันเถือกแล้ว
ครับเท่าไรแม่
หน่วยละ20 บาทค่ะ
หน่วยละ20แล้ววะ ติโท
เอาเนี่ย20 บาท เอาแดงๆ
20 บาทพายเซ่
นี่บ่ได้หลายเลยนี่ค่ะหน่วยนึง
<laughs> สมัยบางกวนนี่มันสิแพงครับมันสิอยู่ประมาณหน่วยละเกือบ10 บาทพุ่นเลย อลังการงานไก่ย่าง เอาย่ายแล้วก็ขายไม้กวาดบ่คือหมู่บาดไม้กวาดอีหยังเขาจะเอิ้นแนวนี่
หญ้าแฝก
ฮะ
หญ้าแฝก
หญ้าแฝก อันเท่าใดนี่
อันละ40 บาท
40 บาทเท่านั้น
50ก็ขาย40ก็ขาย
โอ้ถืออีแม่ซะเนาะโทษเด้อครับแม่โทษเด้อ
ยังเลือกเบิ่ง เลือกชม
หญ้าแฝกบ่นี่ เฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองพร้อม
เฮ็ดเอง
ซื้อซอย ซื้อซอยแต่ว่าสิฝากไว้นี่ก็เด้อ มันถือลอดตลาดเขาเจ้าสิตื่นนะ
โอ้บ่เป็นหยังฝากไว้ก็บ่เป็นหยัง
แม่เราเฮ็ดเองครับ
เลือกเอาลำตัว
อยากจ่ายเท่าใดก็ได้แล้ววะ
อยากจ่าย40อยากจ่าย50เพิ่นก็บ่ให้ว่าซั่นแล้วว่าขอบคุณ
ต่อเราต่อเรา เราเฮ็ดเองเรา
เฮ็ดเอง
เอาอันใดก็ได้ได้แม่เอาไว้ผมอันหนึงเด้อ อย่างรวดอันงามๆมาละ
อย่าลืมได้แล้ว
ลืมแล้วลืมแล้วก็แล้วเด้อ ลืมแล้วก็แล้วพุ่นละพุ่นละอัน เที่ยนาพุ่นละ <laughs> ลืมกับเที่ยนาเด้อ
เที่ยนาจังมาเอา
เราเฮ็ดเองเรา โอ้
โอ้ยเฮ็ดยากเลยเด้เอา
เฮ็ดจังไดเอาไปตากเอาไปพุ่นน่ะ
ตากให้มันแห้งแดดหนึ่งสองแดดก็มาทัก
บ่
บานก็มาใส่เอาหวีขูดออกว่าให้มันหยอง
โพด
ทุบเหงามันนี่ทุบให้มันหน่อยแล้วเฮ็ดละเอียด
โอ้ยสุดยอดกว่าสิได้
รุ่นอาจารย์นะท่านเป็นหมอลำอาจารย์หมอลำ
แม่ใส่15 นาที
บ่แม่นปีตัวนี้ อันนี้ไม่ใช่ปีครับอันนี้คือข้าวโพด แม่นบ่พ่อ ข้าวโพดบ่
เหนียวทับทิมข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวทับทิมแล้ววะ
เจ้าต้องไปชม
กองจักบาท
เออเข้าใจอยู่สมน่ะ สมละไปบานนี้มาไว้แล้วก็ตอนที่นึงมีต้มน้ำมันแช่ไว้อีก15 นาที
เอาให้อ้ายแน่ มันแซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่ค่ะ
นี่เด้เพิ่นกินต้มมันต้มมันก็มี
หวานไว้ ตอนนี้ต้มแล้วบ่เนี่ย
บ่ยังบ่ทันได้ต้ม
เอาบ่เป็นหยังซั่น
เสียตัวต้มก็มี
อ้ายฝากเนี่ยฝากไว้ข้างหลังเจ้าหั่นล่ะ
ถุงผักเสียนเจ้าถุงเจ้าบาท
ถุงละ10
สมผักเสียนก็มีบ่เจ้านี่
ผักเสียนก็มีข่อยห้าอันต้มข้าวโพด
<laughs> กับข้าวบ้านเฮาเนาะกินบ้านเฮายามเช้าบ่ต้องเฮ็ดให้ยากครับมาซื้อเอาโลด
แม่นถุงละ10 บาท9 บาทจ้า
คือหอมแท้อีหยังลาบปลาบ่
ลาบปลาตองจ้ะ
ลาบปลาตอง
จ้า
ติโท
ของน่ากินทุกอย่างนะจ๊ะ
เป็นแต่แซ่บ หมากกระถินเราก็มี
สมปลาหน่อยผักเมกซุปผักเมกซุปเพชรกระด้าง
เป็นโคนเป็นโคนอยู่หมากกระถินครับ พ่อเขาได้มะขามป้อม มาขายพร้อมมื้อนี้
นี่เขาก็จังกิน
มะขามป้อม
ขามป้อมกับไอ้กล้วยตานีในตู้ดิน
มะขามป้อมกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวไปรอทางกวางทางไก่ยังวะช่วงนี้
บ่เห็นเป็นท้องพูดสามพูด
ครับ นี่กล้วยเราซื้อไปแล้วก็พร้อมตำนะหาแต่บักพริกมาใส่
ตัวนั้นแหละ
บักเอิกบ่เขาจะเอิ้นคือบักอีหยังพ่อแนวนี้เหลืองๆนี่นะ
ไอ้มะเขือคืน
มะเขือคืน
เนี่ยมันใส่น้ำกันนั่นน่ะ
นี่บอกเขาจะว่า
ไอ้10 บาท
ใต้ต้นมะเขือคืน
น้ำป้อม อันที่ด่างมันด่างเกียร์ด้วยมันด่างเกียร์
<laughs> โอ้ยบักพริกแม่ ยังสีมาเบิงน้ำบักพริกคุณตะอ่อนซ้อน
บ่เห็นถึงแบบมันอันที่ก็บ่เห็น
<laughs> ไปเลาะทางอื่นอยู่
อันยังพอ
ไอ้นะครับ
ของหวานมีสุแนวคือกันพอก็ได้
ละ10 บาทครับ
10 บาท10 บาท10 บาทสุอยาง
กินแล้วก็แซ่บพ่อ
ปลาหยังปลาน้ำโขงบ่
แม่นปลาโจก
ปลาโจกอุ้ยปลาโจกตัวใหญ่ๆน่ะบ่
แม่นมันบ่หลายมันเหลืออยู่ตัวสองตัวก็เลยเอามาเอือบใส่
ยามนี้เขาเจ้าว่าเขาเจ้าบ่ค่อยได้ปลาปานใด
แม่น
น้ำมันขึ้นครับ
มันบ่มีถุงละ50 บาทแม่ปลากดก็มี
ปลากดปลาโจกปลาน้ำโขงเฮานี่ล่ะเอามาเอือบ
ปลากดโขง แม่จะไปปรุงเพิ่มเด้อ ไปหมกก็ไปแข็งบ่
อ๋อเขียงเราคือเป็นตะหักแต่ตะอ้อตะแอะอยู่บัดนี้ ไม่เข่ง
พักเอาหยังใส่
ไม่เข่งนี่แล้วว่าดีกว่าไม้มะขาม
ค่ะดีกว่าไม้ขามโอกาสแตกโอกาสลาหน่อยค่ะ
เขียงไม่เข่งโอ้มันนี่ได้หลายครับ งามๆเลย ไม่เข่งนี่เพิ่นว่าดีกว่าไม้ขามครับมันสิบ่ค่อยแตกไม้ขามมันสิแตกนะ กบเลี้ยงแล้ววะ กบเลี้ยงอริยล้อนี่แหละ
อีหลีเหรอ
แต่ว่าไก่นี่ไก่บ้าน
ใกล้บ้าน ไก่น่ะ
กระดูกมันยังพลอยแล้ว
<laughs>
เขาเจ้าของว่ามันแซ่บ
มีหอดหมอลำฟังพร้อมมาตลาดเช้าหนองผือครับเช้านี้
พี่น้องบ้านทุ่งเขียวเฮา
ทุกเช้าวันพุธนะครับผู้ใดอยากมา เลาะตลาดมาเที่ยวตลาด ที่พามาเบิ่งของใหญ่ป๊าดที่โท โพดโพ คือโพดแท้ <laughs> นอละ50นี่กระทุงละ100วะนี่
รอแล้วก็รอ
อยากได้อันนี้ไหม
เห็นน้ำแก้วดิ
จักบาท
อันนี้ขายสวน เจ้าเดี๋ยวลงไป
ผมเสียมาปลูกไว้ใส่ตำกุ้ง
น้องชิงตาเลี้ยว
อันเดียวเลยแม่
ทำให้น้องนั่งรอ รอแล้วก็รอ
คือได้หมอลำมาฟังมวนแท้ ผักหอมผักชีครับทั้งผีเพิ่นสิบ่ฮู้ว่ายามนี้ยังปลูกผักหิมโขงเนี่ยบ่น่าจะบ่ได้ล่ะเพราะว่าน้ำขึ้นนะ ปาดกองใหญ่กองเท่าใด เศร้า อันละคันยามเพิ่นถือก บางนาวกองละ20 บาทเบิ่งเอาโลดพี่น้อง คักแน่ครับ มักงูเงี้ยว บักขอก็ยังมีอยู่แต่ว่าสิ สุดท้ายแล้วล่ะสิเบิดแล้วล่ะคิดว่า พอเล่าอีกแล้วสายหนังสายหนังสาย เจ้าเอิ้นอิหยังเหรอ สายอ้อมขี้เหล็กไปซะนะเนาะ
ใส่ออมขี้เหล็ก
ใส่อ้อมขี้เหล็กใส่ยันไปซะนะ คักแน่
เมื่อวานนี่
โอ้ยแม่คอยได้เห็ดปวกมาขายพร้อม ผู้ใดไปหาเห็ดปวก
เขาได้มาแต่น้ำกันกับหน่อไม้เขาหน่อไม้
บ่ ไปหาหน่อไม้อยากได้เห็ดปวก ว้ายนี่แหละเขาจะว่าคนดวงดี <laughs> จานเท่าไดล่ะนี่
แม่ว่า60 บาท
60 บาท โอ้เห็ดปวก พร้อมแกง พอดีแกงกันละไป แต่ว่ามันสิล้างยากจังหน่อยอยู่
ตัวยากแน่แม่ขูดตีนให้เดี๋ยวนะ
บ่
ก็เบิ่งได้มีหยังเกี่ยงไปลอยไปได้
60 บาทแล้ววะ เห็ดตาโหลก็มีบักหอยก็มี
เออมันบ่ยากในขั้นบ่ได้ขูดขาแม่นอยู่
<laughs> เบิ่งซะก่อนเฮา บักพริก ข้าวโพด มาหาเราเบิ่งทั้งผีครับบรรยากาศตลาดเนี่ยมื้อเช้านะตลาดเช้าหนองผือครับผมบ่ค่อยได้มาคือกันเนี่ยโดนๆมาเทื่อนึง เราขายหยังเราขายเสื้อเห็ดบ่
ก่อนได้ครับ
หัวเชื้อเห็ดฟางโอ้
ฟางเห็ดนางฟ้าครับ
ซื้อไปปลูกเอง
มันคือได้มานั่งเฝ้าลูกกับพ่ออยู่
บักเมาป่า คนขายปลาอยู่บ่
ขายหยังมาตะบ้านบ้านอยู่ทางดง
คนขายปลา ทางดงแล้ววะ
ไปหยัง
ไปงานศพหลาน
เอามาแต่ปลาคือปลูกเอานี่
ม่วงพุ่นละ ปูจ้ะ ไปตำเนี่ย
โอ้บักเมาบักเมาปลูก
เมาใหญ่
แม่นจ้ะ เมาใหญ่ไปตำเนี่ย
รับ
บ่
ประกันความสมแน่นอน
สุดยอดค่ะ
<laughs> สมนี่สุดยอดแล้ววะ เฮาเลาะเบิ่งก่อนครับ
ตลาดบ้าน
โอ้หน่อไม้ครับหน่อไม้อันนี้หลายไหมหน่อไม้เขาเจ้าเอิ้นหน่อไม้หยังหน่อไม้ไร่บ่
ทำไมไล่ค่ะ
หน่อไม้ไร่ครับ เบิ่งพุ่นนะเต็มสอบบ่นี่แม่
เปลือกมันล่ะค่ะ
เปลือกมันเต็มสอบอันนี้ขาย
ถุงละ20 บาทเท่านั้นล่ะ
คันสิซื้อเปลือกก็เอาแล้ววะ อันนี้ต้มแล้ว
ค่ะต้มแล้วก็ 20บาทค่ะ
ถุงละ 20 บาทโอ้หน่อไม้ไหม
ปลาขี้ขม
ฮะ
ปลาขี้ขม
ปลาขี้ขม ปลาขี้ขมแล้ววะปลาเขื่อนบ่
ปลาเขื่อน
ปลาเขื่อนเบิ่งทั้งผีครับ โอ้ก็คือแบบช่วงนี้มันสิเฮ็ดบ่ค่อยมีก็จะเป็นปูเป็นปลาเป็นกบ บักข้อบักหอย เฮ็ดตาโหลแล้วก็มี
ไผเฮ็ด
พุ่น
ถุง150ถุง150 บาทถุงใหญ่100
ออนซ่อนเบี้ยบักฮวงทั้งผีหน้าพุ่นเฮ็ดลาบสาบอยู่
ไอ้หน่อยนี่นะที่ว่า2 โลกว่า
มีเบิดสุดแนวโลดพวกประเภททักนั่งอ่างหญ้าครับมีเบิดครับผักกะแยง ผักกะแยงหลายยามผักกะแยงอะนะผักกะแยงหน้าเนี่ยผักกะแยงปลูกเนี่ยครับมีเบิดสุดแนว ทุกอย่างทุกแนวเอาโลด เหลี่ยมตาแล้วเด้บัดนี้ ตลาดก็จะมีสองฝั่งครับอีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นโซนทั้งเสื้อผ้าเสื้อหยังหลายทั้งพี่นะทั้งพี่เสื้อผ้าสิหลายกับข้าวก็สิมีแน่แต่ว่าเสื้อผ้านี่สิหลายของใช้เบ็ดเตล็ดครับ
เพราะมันสูงพี่ ไปฉีดนั่นบ่ได้เอาเลยเหยียบ